เขาเจ้าก็ไปเอา 8 ใส่เป็นหลักร้อยเนี่ย ผู้ลางคนก็เอาไปต่อ 3 ก็เป็น 838 ก็ไปถือตัวที่เขาคนถืกหลายขนาด
โอ้
คนถืกหลายนี่
เอ้า งวดนี้คนถืกหลายบ่ปู่
เอาถืกหลาย คนสูงวัยมันหลาย คนหลายเนี่ย <laughs> เพิ่นมันอันมาเบิ่งกันโชคลาภนะ
ครับผม
ได้สามตัวเลยติปู่
เอาก็ได้สามตัว แต่ว่าสองตัวคนบ่ค่อยมัก
เออ
อันนั้น 88 น่ะ คนบ่ค่อยมัก
โอ้
แต่ว่านั่นเขาเจ้าซื้ออยู่ กะปู่ให้ 83 เม็ดเดียวหั่นเด้
ครับผม แม่น
ใช่ครับ
เออ บาดนี้อันนั้นเพิ่นมาเบิ่งดวงอันมีโชค อันที่เลขนั่นเลขนี่ก็ยังงั้น ปู่อันนั้น ไอ้ชายให้คุณพุงว่าเลขมาหลักแปด เขาเจ้าก็เลยไปเอา
ครับ
ผู้ละคนก็เอาไปไว้ทางหน้าก็เป็น 883 มันก็ถืก
โอ้
ผู้ละคนไปไว้ทางหลังมันก็เป็น 838 มันก็ถืกตัว
เออ ได้ว่าทั้งตัวทั้งเต็ง
แต่ว่าลูกศิษย์ปู่นี่ก็ถืกเบิดนะ อันซุมอยู่อันนั้นอำเภอโพนพิสัยน่ะ
ป๊าด
เป็นหยังเด้อบ่ เพราะว่าเขาเจ้าติดตามมันเลขปู่เนี่ย
ครับ
อย่างว่าเขามันก็ต้องเหลือตัวหนึ่ง
แม่นแม่น
เออ แม่น 8 กับ 3 เนี่ยมันมาทั้งสองเท่าแล้วบัดเนี่ย
ครับ
มันก็ถืกสามตัวตัว
เออ
แต่ว่าเพิ่นบ่ถืกสองตัว
โอ้ สองตัวคนบ่มัก
ยายอ้อย ยายอ้อยบ่ถืกเลยนะ
เออ แม่น
เพราะว่าเราบ่ซื้ออันสามตัว
ครับ
อันผู้ละคนก็ไล่ไปอยู่ไปฮอด 88 เราหยุดไว้ เพราะว่าจะได้เงิน
บุญเด้อปู่ มันเป็นบุญเนาะ
สำหรับอันงวดวันที่ 16 บ่
ครับผม
ครับผม
16 หยังล่ะ
16 พฤษภาคม
เออ 16 พฤษภาคม ไอ้ถึงวาระคุณพ่อไสวแล้วนี่บัดนี้
เออ เป็นจังได๋ปู่ คือว่า
เพราะว่าเลขปู่อันไปเฮ็ดขันน้ำมนต์น่ะ
โอ้
มันติดเลข 5 อยู่ดิ
โอ้
อันนี้เตือนเป็นครั้งที่ 6 แล้วเด้อนี่
ครับผม
หลัก 5 นั่นพ่อไสว เจ้าสิมีโชคที่อันเลข 5 มันบ่
ครับผม
เลข 5 มันจากไสติบ่ พ่อไสว 64 เห็นบ่
ครับผม
เออ เบิ่งปู่สิเบิ่งดวงให้ได้นี่นะ
64 ขึ้น
นี่
ครับ
12 5 เป็น 60 61 62 63 64 นี่
โอ้
นับตั้งแต่เดือนมกราปีนี้เลข 5 มันออกดู
ครับ
แต่ว่าว่างหันบ่มีบ่ล่ะ
ครับผม
มันข้ามเทื่อละ <laughs> งวดนี้ 5 จะมาหรือไม่
ตรงๆ เลยบนบ่
เออ เอาบัดนี้ทดลองกันนั่นทุกบัดนี้
ครับผม
ทดลองกันความสามารถของคุณทุกคนน่ะ สี่คนอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ต้องไอ้ใส่มันสมองจักเทื่อเนี่ย ข้อมันบ่ใส่มันสมองแล้วก็มันสิบ่มีโชคอะ
<laughs>
เมื่ออันตองวันน่ะ ปู่หลวงฝันมันก็ยังย่างไปน้ำปลาเนี่ยล่ะ บาดนี้มันเอามีนกเขาตัวหนึ่งมันฮ้องว่าจังซี่น่ะ ปู่ ปู่ ปู่ว่าซั่น ห้วย ผู้ใดมาเอิ้นกูไป อันเอิ้นกูว่าซั่น เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเราบ่เห็น มันนี่เบิ่งคัก ฟังคักๆ แล้วแม่นเสียงนกเขา
ครับ
นกเขาอันมันฮ้องปูปูน่ะ ลองพ่อไสวแปลเป็นตัวเลขเด้อ กับคุณพงษ์เนี่ยล่ะ ทั้งเสียกับคุณแหล่พร้อมเนี่ยล่ะ
ครับ
สิแปลเป็นตัวใดเอา อันนี้เลขความฝันเนี่ย
เรื่องมาไหนครับปู่
ปู่ฝันว่าย่างไปอันน้ำป่าเนี่ยน่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่แม่นธุดงค์ ย่างไปอันให้ไปเรียนไปตากอากาศตากลมเนี่ยน่ะ บาดนี้รถ อันในความฝันนะ บาดนี้นกตัวหนึ่งนกเขา อันนกเขามันลงฮ้องว่า ปู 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 ว่าซั่น นกเขาจะมันฮ้องจังได๋ก็บ่เคย <laughs> นกเขาฮ้องจังซี่ แต่ว่ามันฮ้องปู ปู ว่าซั่น ห้วย ผู้ใดมาเอิ้นกู ว่าซั่น เหลียวหน้าเหลียวหลังก็บ่เห็น ปู่ก็เลยฮู้เมือ ถ้าแม่นแปลเป็นตัวเลขนะ
ครับผม
พ่อไสวกับไอ้คุณพงษ์กับไอ้คุณแหล่สิแปลเป็นตัวใด
ปู่ก็แปดแล้วครับ
เออ ลองแปลดู
ที่เป็นแปดยังเท่านั้น
แต่ว่าคนอำเภอบ้านผือกับคนจังหวัดน่านก็โทรมาแล้วปู่ปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
สองคนแล้ว เลขที่ฝันไปนี่แหละ รวมทั้งเลขขันน้ำมนต์พร้อม
เอิ้นปู่สามเทื่อบ่กันน่ะ
เพิ่นมันเอิ้นดูอยู่ แต่ว่าปู่ได้ฮู้เมือก่อน กายสามอยู่ เป็น 10 พุ่นละมันเอิ้น นกมันก็เอิ้นไปเรื่อยๆ เนาะ
ครับ
ปู่ก็ได้ยินฟัง เอาคันแปลเป็นตัวเลข อันที่แปลเป็นตัวเลข แปลเป็นสองตัวซะก่อน
สองตัว 86 ปู่
86 ก่อนนะ
ครับ
หกมาจากไหน
วิหก
วิหก
ครับผม
เออ แปดเด้อ
แปดกับปูนนะครับ
เออ แปด เอา
ขั้นพูดอย่างหนึ่งกับว่า 81
เออ ลูกบ้านนี้คุณนั่นแหละเด้อ
ผมว่าเป็น 89 ไปแล้ว
เออ 89 นี่แหละไอ้หนุ่มรูปหล่อเด้
โอ้โห
บ่ฮู้จักหยัง
ฮู้แล้วครับ
คุณพุ่งเนี่ย
โอ้ บ่ฮู้คือกันครับ
เออ พ่อกับลูกตั้งนิสัยเดียวกัน
เออ
มันนี่สำหรับผู้อันนั้น อันแต่ว่าซุมมันโทรมาเอาเลขอันเพิ่นก็แปลอยู่
ครับ
สำหรับผู้แปลไป แปลเป็นอันนามของสัตว์หั่นน่ะ คือนกมันก็เป็นหนึ่งมันมา
โอ้
บัดนี้มันฮ้องปูว่าซั่น ปูก็อันน่ะ ไอ้อันนั้น อันนั้นน่ะ บัดนี้เสียงนั่นคือเสียงนกเขาอันบ่
ครับ
ครับผม
ระหว่างเก้ากับเข้ามันคล้ายๆ กันบ่
โอ้
ปู่ก็เลยนี่ละหัวคน ปู่ก็เลยว่า บ้าว่าซั่นน่ะ นกก็เป็นหนึ่งแล้ว บัดนกเข้านี่ เขาข้อควายใส่มันก็เป็นเข้าแม่นบ่
ครับ
โอ้
ถ้ากลัวกอไก่ใส่เป็นเก้า
<laughs>
ปู่ก็เลยตีเป็น 91
โอ้
โอ้ ตีเป็น 91 เลยบ่ปู่
อันนี้ 91 อันนี้สำหรับความฝัน
ครับผม
91 เม็ดเดียว บัดนี้เลขขันน้ำมนต์นี่บัดนี้
ครับผม
ติดตามมา แต่ว่า เพิ่นโทรมาหลายๆอันปู่บอกแน่ว่าซั่นนั่นติดตามอันไอ้เพิ่นมาถ่ายทำหมดเด้อ สำหรับอันเลขอันความฝันนั่นการนี่นะปู่อันฝันเห็นนกเขาอันมาฮ้องนี่นะ
ครับผม
นกก็สิหนึ่งตัว เขามันก็สิเป็นเก้าตัว มันเสียงคล้ายๆกันนะ
ครับ
โอ้ มันก็เข้าของผมอยู่ แต่ว่าของผมเป็น 6 เนาะปู่เนาะ
ก็เอาแล้วแต่คนที่แปลนะ คนที่ไปแปลอันนั้นเป็นอันหกบ่ได้ วิหกเนี่ย วิหกมันก็หลายอย่างนี่บัดนี้ ทั้งแห้งทั้งกา <laughs> มันเป็นวิหก มันแปลกว้างเบ้า มันยกเลิก
ยกเลิกดิ
อันที่ว่าเข้ากับเก้านี่มันแปลอีกต่อไปบ่ได้อีก
มันใกล้เคียงกันมาก
มีทางเดียวระหว่างกัน ไอ้กินกระต่ายบ่กินกระต่าย <laughs> มันก็ว่าจังได๋ เอา ถ้ากินกระต่ายบ่กินกระต่ายนี่ อันคันพ่อสมัยแปล ตัวเลขสิแปลเป็นตัวใด
โอ้ย จักแล้วปู่
เนี่ยจังซั่นแล้วนะ กินกระต่าย ตายมันก็สูญแล้ว มันบ่กินกระต่าย <laughs> มันก็เป็นศูนย์แล้ว มันก็สิบ่เป็นศูนย์บ่ ต้องแปลนั่นให้มันละเอียด
ครับผม
บาดนี้วันที่ 7
ครับ
เมื่อวานนี่มันมา
ครับผม ขันน้ำมนต์ปู่ งวดนั้น 85
เออ งวดนั้น 85
งวดก่อนนั้น 85
อย่างฟ้าถล่มทลายเลย
ครับ
แต่ว่านั่น 388 คนก็ถืกหลายที่คนถูกตัว
ได้สามตัวเลย
ก็ได้สามตัว แต่เพิ่นนั่นเอาแปดไป อันไปเป็นอัน ไอ้หลักร้อยนะอันที่ปู่ปล่อยอัน
ครับผม
ครับ
843 แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ปู่ว่า 43 นี่บ่มักปานใด เพราะว่ามักที่อัน
83
ไอ้ 83 เพราะว่าปู่ว่ากู 83 ปีแล้วตัวกูก็สิตายนะ
โอ้
บัดนี้ปู่ปล่อยอัน 843 แม่นบ่ล่ะ มันมีเลข 83 บัดนี้หลักร้อยเสี่ยวยังใส่เพิ่นเข้าแปดไปใส่ตัว เพราะว่าปู่ปล่อย 843 นั่นเด้
ครับ
มันก็เลยเป็น 883 มันนี่
โอ้
บัดนี้เลขออกตัวใดบัดนี้
เลขออก 388 ครับ
นั่นล่ะ ลูกศิษย์เนี่ยเพิ่นผู้เพิ่นฟังแล้วเพิ่นได้แปลเอา เพิ่นได้ถืกตัว
โอ้
บัดนี้นกเข้า นกเข้ามันฮ้องปูปูปูเนี่ย นกเป็นหนึ่ง
ครับ
เข้านี่กับเก้ามันคล้ายๆกัน อันนี้สำหรับปู่นั่น ปู่เลยแปลเป็น 91 อันนี้ความฝัน
ครับผม
ครับผม
91 คือเลขความฝันเม็ดเดียว
ครับ
นี่เม็ดเดียวอีหลีนี่
ครับ
เออ บ่ไปใส่ผู้ ต้องฟังเอาให้มันเป็นละเอียดตัว มันบ่แม่นเลขปู่หลายตัวเด้เม็ดเดียวมาตลอด
ครับ ครับผม แม่นครับ
บัดนี้เลขขันน้ำมนต์นะบัดนี้
ครับ
ขันน้ำมนต์ตัว
มื้อวันที่ 6 มื้อแลงไปสวดมนต์เย็น ไอ้คนก็ในหมู่บ้านมีเท่าใดเขาคนไปเบิดนั่นน่ะ
ครับ
ก็จะไปที่จุดเดียว
ครับ
คันพ่อใส่ไว้มาถ่ายทำคนฮือฮากันนะ ได้กินลาบงัวพร้อมบ่เป็นแอทแทกเนาะเพิ่นไปเฮ็ด
บุญบ้านบ่ปู่
บุญเบิกบ้าน
ครับ
เบิกบ้าน
บ้านนี้อันผู้ก็ได้เป็นผู้นำคือว่าน่ะก็เป็นเจ้าอาวาสก็สิได้เป็นผู้นำตัว
โอ้
บ่แม่นเจ้าอาวาสเป็นนางสุดท้ายหมู่
มีโอกาสได้ทำขันน้ำมนต์
ได้เป็น
เออ ผู้เฮ็ดขันน้ำมนต์
ครับผม
อันว่างอันงวดที่ผ่านมาน่ะเฮ็ดขันน้ำมนต์ได้ 85 บ่
ครับ
ผู้ก็เลยยิง 85 เม็ดเดียวมันไปออก 85 เนี่ย
ครับผม
ออกล่างตรง
ออกล่างตรงๆ ให้ว่า ซุ่มขายเลขยังควรผวาอยู่
โอ้
ไอ้ซุ่มขายลอตเตอรี่มันไปออกล่างเนี่ย
อ่า
ครับผม
อันนี้สำหรับ91นี่ มันจะไปออกลอตเตอรี่ไปเลย
ครับ
เลขขันน้ำมนต์มันนี่พอดีผู้เฮ็ดขันน้ำมนต์ไอ้สวดมนต์ไปแล้วก็เฮ็ดไปมันเทียนมันก็หยดลงแน่นไอ้ขันน้ำมนต์นะ
ครับ ครับผม
เทียนเหล่มหนึ่งมันได้หยดไปเป็นนั่นตัวเลขขนาด แต่ว่าปู่ก็บ่ได้สังเกต
ครับ
บัดนี้เทียนเหล่มที่สองมันก็สวดดลเนาะ
ครับ
เบิดแบบผลพระปริต
อืม
บัดนี้หลังจากไอ้สวดมนต์จบลงแล้ว
ครับ
ปู่ก็เลยเหลียวเบิ่งอยู่ในขันน้ำมนต์นะ แต่ว่าอันก็มีโยมเบิ่งหลายคนอยู่เนาะ
อืม
ก็เลยไอ้เพิ่นเลยถามว่าปู่เห็นตัวใดว่าซั่น ตอนเบิ่งอยู่ในขันน้ำมนต์นั่นมันบ่ได้เรียงมันบ่ล่ะ
ครับ
จักใดตัวใดมาก่อนมารุ่นมาหลัง
มันสิวนไป
เออ แต่ว่าสำหรับสูตรปู่เนี่ย ปู่สิเรียงหลายไปหาหน่อยนะ
อืม
เพราะว่าปู่ก็เฮ็ดระบบนี้มาแต่ดนแล้ว
ครับผม
บาดนี้มันเรามีอันเลข 9
อืม
เลข 1 เลข 5
อืม
อันของคุณแหลกเขียนไปโลดอันนั้นนั่นเป็น 915 นะ
ครับ
อืม
บาดนี้ปู่เรียงอันตัวที่หลายกว่า
อืม
กับอันตัวที่รองลงมาแล้วก็ตัวที่น้อย
ครับ
คันแม่นคนก็หมายความว่าอันไอ้คันมาวัดนี่ก็ผู้เฒ่าก็สินั่งทางหน้าหมู่
ครับผม
บ่มีผู้เฒ่าสิมานั่งสุดท้ายหมู่ ปู่แล้วระบบนี้ เพราะว่าปู่ก็เป็นพระเนาะ
ครับผม
ปู่ก็ได้ตีเป็น 9 ขึ้นก่อน
ครับ
บัดนี้ 5 เป็นหลักสิบ
ครับ
อันปู่ก็ได้ตีเป็น 9 บัดนี้ก็ปู่ก็แล้วดวงพรสวัยมาใส่
อืม
เป็นหลักสิบ
อืม
เออ บัดนี้อันตัวสุดท้ายคือ 1 บัดนี้ปู่ก็เลยเตือนดึงหูสติ พอสวัยดึงมันสมองว่า 9 จะมาหรืออ้วน 5 จะมาหรือไม่
โอ้ ครับ
ขนาดเตือนอยู่ป่านนี้เลขรถเจ้าของมีอยู่ก็บ่ซื้อ โอ้ย ปู่เตือนกูแล้ว อันกูสิซื้ออัน 8558 ก็น่าก็บ่ว่าล่ะ
ครับ
อืม
บาดนี้ 8558 แล้วมันเหลือหาหยังบาดนี้นำชีวิตเจ้า บ่เทื่อมันว่าหาอีกกันเด้
ก็เหลือ 95 คนเดียวปู่
เออ 95 หาหยังอีกตรงไรมันเบิดอยู่ในหั่น
มี 95 มี
หมายเลขโทรศัพท์เจ้า
โอ้ 35
เออ เจ้าก็ไล่ไปเบิด เออ 45 มันก็ออกไปแล้ว ตัดทิ่มรวด
ครับผม เหลือ 35
เหลือ 35 กับ 95
ครับ
อยู่ในหั่นนั่นมันมี 95 บ่ล่ะเลขปู่น่ะ
ครับผม
เออ เม็ดเดียวความฝัน
ครับ
คือ 91
ครับผม
แล้วก็สำหรับไอ้เลขไอ้ขันน้ำมนต์
ครับ
ปู่ยิงไปที่ เลขพ่อไสวน่ะ 51
ครับผม
อย่าลืมว่าคุณตกเลข 5 นะปีนี้
ครับ
64 ตกที่เลข 5 เลข 5 เนี่ยมา 24 งวดเนี่ย รับรองว่าเข้าแน่นอน ประมาณ 18 งวดอย่างต่ำ
ครับผม
มันสิพลาดนิดหน่อยนึง ไล่ให้ฟังก็ได้ 51 ออกสองครั้ง
ครับ
พ่อไสวไม่เคยถูก
ครับ
แล้วก็ 50 หนึ่งครั้ง พ่อไสวก็ไม่เคยถูก แล้วก็ 54 หนึ่งครั้งก็ไม่ถูก
ครับ
85 ล่าสุดก็ไม่ถูกอีก
ครับ
ทีนี้ 51 จะถูกหรือไม่ก็แล้วแต่ดวงคุณพ่อไสว
ขึ้นอยู่กับบุญเนาะปู่เนาะ
เออ ขึ้นอยู่กับบุญไผบุญมันตัวของมัน สิ่งใดสิดีก็มันดี สิ่งใดสิบ่ดีเขาก็เป็นขามตัว
ครับ
นั่นแหละ
นี่ครับผมเนาะ
โอ้ มันเป็นเลขตัวเดียวกับ
ปังๆ ครับ